อ่างบในการเฮ็ดเฮือนอ่าของอ่าน้องเอน้อยเนาะพ่อพี่น้องอ่าล่างตีนขึ้นอยู่ก็สิอยู่ในประมาณอ่า สามหมื่นห้าหมื่น เด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่าแต่ปัญหาของเฮาก็คือเว้าแน่หั่นแหละอ่า
ตัดปัญหาเราไปว่า เงินได้จากประเทศแล้วเจ้าบอกได้บ่เกี่ยวแล้วบ่จะมาชอบเรา
เออ
ง่ายครับ
เฮ็ดให้แล้วเลยเฮ็ดนอนเราวะชอบเราบ่
โอ้โดยโดยเอาเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็เฮาก็บ่กล้า
เฮ้มีชายกับเพิ่นชื่อให้ไปแล้วได้เงินแล้วไปให้เพิ่น
แม่น เฮาก็บ่กล้าปานใดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ก็ว่านั่นล่ะ
คือทั้งหมด
ย่าเราเราบ่ได้จี้
แม่นแม่น
ย่าเรา
คือทั้งหมดทั้งมวลเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นแบบว่าเงินของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่าชดช่วยมาให้เนาะอ่าเพิ่นช่วยเฮาจึงอันน่ะมีเงินซื้อนะเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็คิดเห็นน้ำใจของทางอันน่ะสร้างลุงเพิ่นอยู่อ่าอ่าคันแบบว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยซื้องบซื้องบหรือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าจ้างเฮาก็คือโอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะอ่าแต่เพิ่นก็สุดแต่อยากช่วยคือกันหั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสขุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเนาะคือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองนะพาทุกคนอ่ามาอยู่ที่เฮือนของน้องเอน้อยเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องก็คือหลังจากว่าอ่าบ่ได้มาหาเพิ่นนี่ก็ถือว่าหลายมื้อได้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็มางานนะนะอยู่แถวนะเส้นทางเส้นนี้เนาะพ่อพี่น้องพุ่นมาแต่บ้าน ดงไพวันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงบรรยากาศอ่าค่อยค่ำยามแลงเนาะ คือบ่จิตมาแต่พุ่นนี่ก็คือสิเดินทางอ่าขากลับเมื่อแต่ว่าระยะทางอ่าตอนกลับเมื่อนี่บ้านเพิ่นอ่าอยู่แคมทางเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็เลยอ่าถือเอาโอกาสนี้เนาะพ่อพี่น้องเข้ามาเยี่ยมยามถามไทยแล้วก็อ่าเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะอ่าครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ากินอยู่จังใดเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาเบิดแล้วบ่อ่าหรือว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ได้ เอาโอเคสนองพ่อพี่น้องตอนนี้ก็เดี๋ยวทางบ่จิตเองสิพาทุกคนเข้าไปติดตามรับชมนำกันได้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มาสองคนไอ้น้องเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอ้า
พี่น้องสบาย
บ่คำสบายดีสบายดีเนาะอ่าคือสิเข้าไปพร้อมกันได้เด้อเนาะ
ร่วมกันนี่แหละพี่น้องเนาะค่ำแล้ว
โดยมาสองคนพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าอ่าทางบ่ต้าบ่แสนเพิ่นก็ไปอีกอ่าทางเขาอีเวียงเพิ่นพุ่นแหละมื้อนี้ทางบ่จิตเองก็ได้ถือโอกาสมางานทางนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าไปไปไปหาบ่คำถือเอาหน้าอ่าขนมเลยเด้อ
โดย
อ่าถือเอาขนม
เอาดอกเนาะ
อ่าเมื่อให้อ่าทางอนนาน้องเอน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋ไม่เกินสั้น
เปิดปึงกันบ่จิตเด้มันสิได้อยู่บ่ ปึงเนี่ย
แกนมันบ่แกนมันน่าอยากตายแล้วพี่น้อง
คือหยังแม่น
โอ้ยอันนี้ก็เป็น โอ้ยพอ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 เอาเจ้าเอามือเอามือเอามือเอา บอกมาก็ยามืออื่นน่ะเนาะ
เอาอันจับเอาเนาะ
จะเอาบอกมาก็ยามืออื่น
ถือมาคิดว่าเพิ่นสิใช้ได้พี่น้องเอ้ย้
โอ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นของเอ้ยอนาคำใหม่เพิ่น
แม่น
อ่าเพิ่นซื้อมาให้แต่ก็เฮ็ดจังได๋ซะเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
มันฮอดยามมันแล้ว
ยามมาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอ่อใช้งานหลายพี่น้องเอ้ยใช้งานลูกขึ้นในนี่แหละเนาะเอาตามมาเลยบ่ครับ
เด้อเด้อเดี๋ยวบ่คันสิ
อืม อ่าโดยโดย เอาเนาะพ่อพี่น้องเฮ้อ ได้รถใหม่แล้วบ่บาทนี้บ่ได้มาหลายมื้อเลยได้รถใหม่นี่ช่างเป็นแท้นี่ โอ้คืองามแท้นี่ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าน้องไอ้น้อยได้รถบ่หรือว่าจังไดนี่ฮะ อืม มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดเนาะอ่ามาตะกี้บ่จิตว่าก่อได้บ่เนาะก่อได้บ่เนาะ หรือว่าเพิ่นบ่จิตก็จะลืมพี่น้องเอ้ย โปเข้าเพิ่นก็งามเนาะพ่อพี่น้อง โอ้มังอื้อนี่เป็นมากเลยบ่เอ้าแม่สบายดี สบายดีย่ำค่ำสบายดีย่ำค่ำ น้องเอน้อยลืมแล้วบ่ลืมแม่แล้วบ่ <laughs> เอาสบายดีล่ะสบายดีอืม อ่าโดยโดยโดย อ่านี่ อ่าตัว โก้เข้างามที่แม่บ่
งามแล้วงัวกินนะ
โอ้ยอยู่ในอยู่ยังว่า
เต้นเข้า
มื้อนี้พี่น้องเข้าเพิ่นน่ะป้าตัว สุดยอดเนาะ ที่แต่บ่มีดินนี่เนาะแม่เนาะ
แม่
ที่แต่บ่มีดินแบบว่าอ่าเฮ็ด อ่าปลูกข้าวปลูกน้ำเนาะยังน้องไอ้น้อยซักเครื่องบ่ แล้วแล้วบ่ซักเครื่องนะ ยังเนาะซักก็แล้วซักให้แล้วด้วยเลยเออแล้วจึงคุยกันคือว่าเนี่ยยังหลายตัวดีนี่
โอ้หากระชื่อที่นี่
อืม <laughs> เออ เอานั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะเป็นจังไดบ่ได้มาหลายมื้อแล้วแม่เอ้ย อ่า
เป็นจังไดก็บ่อยากสำบายไปว่านี่เป็นเป็นวินเบิดมือ
บ่อยากสบาย เป็นวินบ่คือย้อนแสงแท้แม่น เออพากันไปอยู่พุ่นบ่ อ่าพากันไปอยู่พุ่นไหนเนาะเออมาคัดจังว่าน้องไอ้น้อยเพิ่นซักเครื่องนี่เนาะ อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ย อืมๆเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้พี่น้อง น้องไอ้น้อย เห็นบ่หมากมันมีบ่ มีบ่หมากมันน่ะฮะ เมน
นี่แล้วนะ
เฮ้ย
มันอยู่ใน
ใช่ใช่ใช่
หลายมากอยู่ได้ที่ทางใน
โอ้คืองามใช่ไหมนี่แม่
งามมันเลยใบมันน่ะมีแต่เน่านะจำนี่ละเน่าที่ได้เลย
เนาะ แม่นเฮาซี่ไปนี่บ่ เฮาซี่ไปนี่เน่าไปจัก
ใหญ่มากนะมันเน่า ใดที่มาใกล้มันมักเน่า
โอ้มึงไงโอ้หมากใหญ่แท้แม่นั่นกะ โอ้ หลักเด้บ่ครับเอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีเด้
นี่
<laughs> โอ้เน่าบ่แม่น่ะ
เน่าแล้วนี่เน่าเป็นชิปมากแล้วนะนี่นะ
ท่วงช่างกัน
มักอื้อเน่าพุ่นว่ะ
บ่
นี่แต่เน่าช้ำนี่นะเน่า
แต่ว่างามเด้
งาม
ท่วงไปท่วงบ่เดือดจังเนาะ
งามขนาด เป็นน้ำซี่นี่บ่
อ๋อนั่น มันเออมันยามผล
เออคือยามฝนเป็นอันนี้เนาะ
เออ มือยามผลติโยเนาะไปไปอยู่พุ่นก่อนนะพ่อพี่น้อง โอ้บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละ เฮือนซานเพิ่น
เนาะ
โอ้ ก็แล้วนี่เนาะแม่เอ้ยยังอีหยังแน่บัดนี้แม่
ยังหลายอย่าง
อืมขึ้นอยู่ไกลเท่าไหร่เหรอพุ่นนี่เนาะแม่พุ่น
อ่าน้องเอน้อยสบายดีเนาะ
เอ่อ
สบายดี
อื
<laughs> เอาของฝากของต้อนนี่
ม เอา
เอาลงมา
ฝากของต้อน
ขนมมาผากน้องเอน้อยเพิ่นเด้อ
ขนม แอน นั่นล่ะ
อ่า
ใจละลาย
<laughs> โอ้เอาขึ้นมานั่งพี่ละขึ้นมานั่งกับเจือเนาะ โอ้มานั่งก่อนพี่น้องให้นั่งคุยกันก่อนเนาะอ่า
แม่น
บ่ได้ อ่ามากะหลายมื้อแล้วเนาะนี่
<laughs>
เออ เป็นจังได๋แม่เฮ็ดหยังซุมื้อนี้
วานนี่เป็นวินเบิดมื้อวาน
เป็นวิน
เป็นวินเป็นหยังคือว่าเป็นวิน
นอนมือจักเป็นหยังคือจะเป็นละเป็น
จิตเป็นก็เป็น
อากาศร้อนนี่บ่เนาะ
ไข้แน่บ่
ไข้ ไข้ไข้แน่มันนี่นะ แต่ละมื้อเราเว้นไข้บ่จักว่าตัวเองไข้จนปากเปื่อย
อืม เอ้า
อืม
ไข้จนปากเปื่อยพุ่น
อาจจะไข้แน่นี่
เออ โดยโดย นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็มาแต่พุ่นแม่พุ่นแหละแถวบัดอ่าพระสันใจแถว
แม่น
ดงไพวันพุ่นแหละ อ่าก็
แวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
ก็เลยแวะมาหาทางอาณาเยี่ยมทางน้องเอน้อยเพิ่นก่อนว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย น้องเอน้อยเป็นจังได อ่าเฮือนซานลานแป้นนี่เด้ซะฮอดเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วนี่ฮะ
ก็ก็ผ่าเช้านี่
อืม
อ่าก็ก็
ตอนนี้เพิ่นมาที่ค้าน
อืม
มื้อนี้เทคานมื้อนี้
โดย
มื้ออื่นนี้
โดย
อืมจ้างเพิ่นได้บ่มีอันอันที่ว่างบ เจ็ดพันนั่นน่ะวะ
โดย
เอ่อเพิ่นสิมาเฮ็ดให้บัดนี้
เพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นน่ะที่เพิ่นยากเวียกมานี่กะ ยากเวียกเพิ่น
อืม
มื้อนี้ช่างหยุดมื้อนี้
เพิ่นข้าเว้าเวียกเพิ่น
อืม
โอ้หากมื้ออื่นมื้ออื่นนี่เพิ่นมาแท้บ่มื้ออื่น
เลยบ่ได้มา มื้อนี้เพิ่นสิมาโทรบอกเขาละ
เออ
โทรหากับย่าเขานี่เขาว่าเออเออ
โอ
แล้วก็ที่มันแล้วแล้วอยากเอาดินพอได้หาดินเข้าเล็กน้อยนะกันมันจะสิไปหาว่างใด
้ ดินนี่บ่
โดย
ในเว้าเรื่องดินนี่มันยากเด้แม่เอ้ย
ยากอะไร
อืม
หรือว่าน้องเอน้อยสิแบบแบ่งเสียมส่วนไปหาขุดเอาเลยบ่ <laughs> เอาบ่ซะน้องอ่าน้องเอน้อย
อันนั้นบ่
บ่ สู้รถนะลดหุ่นรถนะน้องเอน้อยเอ้ย <laughs> เออ บ่ได้ก็ ยามนี่น่ะมันมีแต่ดินทรายยามนี่
แม่
ดินทรายที่ว่าเขาเจ้าอันน่ะ อ่าเฮ็ดเฮือนน่ะ
แม่นอันพุ
ว่าสิมากอันนี้แหละเพิ่นโย่ชามเช้านี่
ที่ว่าเขาดูดขึ้นมาแต่โขงเนาะ
แม่น
ทั้งนะวะ
เอามั่งอันนี้แม่นบ่
โดยมากอันนี้แหละ
อืม
อืม
โอ้ มั่งแล้วน้องไอ้น้อยสิไปอยู่ไสบัดนี้ฮะ ยังบ่ยากแม่นบ่เฮ็ดกระต๊อบน้อยนอนก่อนแม่นบ่
อยู่ข้างนั่นแหละ
มากแต่บ่นี่สิบ่
โอ้
หน้าม่างแต่มกนี่แหละ
เออ
อื
แล้วเลย
ม
คันว่าชาวชงชาวชาวชาวฮอดใจกะจีมุงชุดสังกะสีเพศหนึ่งละย่านะเพราะปุ่นบชาติเข้า
อืม โดยโดย นี่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็ ทางน่ะลูกๆบ่ได้เข้ามานี่มีทางทีมงานเพิ่นเข้ามาหาอยู่บ่
จักไผก็เข้ามาเมื่อนั่นนะผู้โชผู้เมียนั่นนะชาวยังก็
ไผก็น้องไอ้น้อย
อืม
สาวมุกดาวันบ่
บ่แม่น
สองคนนี้
ส่งผัวเมียขี่รถใหญ่รถจักร
โชผู้เมีย รถจักร ก็มาแต่มื้อนั้นแล้วก็บ่มาเลย
เอ
อืม
อ
เลาชื่อหยังเกาะ สาวลาว แต่บ่เลา
ใช่แล้ว
สาวลาว บ่คำจื้ออยู่บ่ ไปเด้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยอืมอ๋อนั่นแหละก็มื้อนี้ก็ถือเอาโอกาสนี้มาเยี่ยมเด้อแม่เด้อ อ่ามาเยี่ยมแล้วก็มาเบิ่งอ่าเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ยหากได้ยินแม่บอกว่ามื้อนี้สิเทคานเด้
ว่าจะให้บ่เชนมามาลงเบิ่งกับเพิ่นสิบ่ว่าเพิ่นสิว่าง
อ๋อ อ๋อแม่โทรบอกเพิ่นแหละ
บ่ได้โทรแล้ว
เออเอาเพิ่นก็คือสิเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ามื้อ อื่นเนาะมื้ออื่น เพิ่นคือสิมา
บ่จิตก็มาคือกันนั่นแหล้ว
มาอยู่เนาะมาถ่าย
มายังบ่จิตก็ตามมา
อ่าถ่ายบรรยากาศนี่แหละถามบ่แม่นี่อยากให้มาอยู่นี่นี่น้องไอ้น้อยนี่อยากให้มาอยู่บ่
อยากให้มา
เอ
อยากให้มาอยู่
อ เออเนาะเป็นจังได๋ซะน้องไอ้น้อยข้าวน้ำซ้ำปลาเดี๋ยวนี้เด้
เบิดละ
ข้าวเบิดแล้วบ่ข้าวนะ อืม
คืนนี้ไปยืมน้ำยามาถังนึงคือ
ยืมบ่
โดย
ยืมข้าวพี่น้องเอ้ย
เงินกับบัตรงบให้ช่างพอดี
อืม
ผู้ดีงบให้สร้างเลยแม่นบ่
อืม อืม ชื่อ
อืม
ยาให้เพิ่นกินแน่
ยังเป็นหยังอยู่น้อยๆ
ตัวเองแน่ฟังพักกันไข้จะเป็นอย่างนี้ว่าบ่จิตได้ไข้ยามนี่ก็บ่เคยเชื่อ
แม่นบ่
เป็นไข้ยามนี้เนาะ
ไข้บ่แม่นได้ว่าไข้แห้งก็ได้ผู้ดี
เมื่อยนำต้นโตนี่บ่
ย่างไปนี่สั่น สั่นคือคนโชว์แต่หึงนี่เอาไปมาแล้วเป็นวินวาน
เออ โอ้โดยโดยอันนั้นแหละ
ทุกข์ใจทุกข์ยากปากมองตัวไรมันแห้งเจ็บแห้งโชว์ว่ะบ่จักเฮาแน่สิคิด
เอาเอาเอาอดเอาอดเอาซะเนาะหากเป็นจั่งใดซะน้องไอ้น้อย นี่นะเบิดแล้วบ่ ยังอยู่บ่แม่
เบิดกับบ่เบิด
ยังประมาณเท่าใดน้องไอ้น้อยนี่โดยตลอดเด้นี่
อัน
เนาะ
ให้ช่างเพิ่นชื่อเล็กให้กะเบิด ล้านเท่าไหร่ก็
บ่หนี้ไฟฟ้านะเว้าหนี้ไฟฟ้านะ
โอ้ กะยังอะแล้ว
ยังอยู่ตัวนั้นน่ะ
ยังเท่าใดนั่นนะ
ยังสี่พันคือเก่าละว่าคองได้เงินน้ำลูกก็บ่ได้
เออ
ฝนตกยามนี่นะคืนนี้ก็ลุงลุงชาลุงมาก็ว่าฝนตกบ่ได้กรีดยางชามจี้คืนแล้วแล้ววะ
แค่นว่าฝนตกนี่มันกรีดยางบ่ได้เลย
บ่ได้ ตกเฮาคนนั้น
อืม
แนวนั้นเนาะ
อาศัยน้ำยางแล้ว
น้ำอืม
มันน้อยลงใช้กระปูแล้วก็เฮาหยอดคุดน้ำทันก็ทันหยอดคุดบ่ทันก็
อืมนั่น
ทิ่มไปชื่อ
ทิ่มไปชื่อน้ำท่วมกระปูแล้วก็เป็นน้ำเบิดคันเฮาหยอดคุดทันยังว่าเฮาก็ล้นก็ล้นแล้วมันแข็ง
เนาะ เป็นน้ำเบิดติ เออ
ยากเนาะ
แม่น
ยากอันน่ะปลูกยาง
ยากอะไรยามนี่นะ
ยามแล้งเขาเคยกรีดบ่
ยามแล้ง บัดยามแล้งคันแล้งอะลีกับบัดบ่มีพลอะลีกับบัดยางบ่ออก
ใบ
เออ
เฮ็ดจังไดรถบ่จัก
ใบหล่นก็ได้หยุดอีกบ่
ได้หยุดอีกนี่ก็ได้
เออ
บัดทายาเขาบัดให้
อาศัยเอาตอนนั้นยามฝนบ่ตกอะนะว่าติเนาะ
บัดเอายาใช่เขาบัดให้
โอ
มีแต่แนว้ยากนะเฮ็ดน้ำยางนะยา
มีแต่แนวยาก
อดเอาช้ำพกให้เขาเทียทาดกระเทือไปเพราะเฮ็ดเงินเฮ็ดบุญนะพ่อนี่ก็ยากดอก
อืม บ่ได้ก็ยังอุกอยู่เด้นี่เนาะถือว่ายังหลายอยู่เด้พี่น้อง
โอ้ยสมองค่อยเปื่อยบ่แล้วจะว่าเดี๋ยวนี้นะค่อยบ่จังให้ได้เฮ็ด
อืม นี่ก็มีบัดนี้เนาะ
ดู
นี่ก็มีข้าวก็เบิด
ข้าวก็เบิดคืน
อ่า
มีแต่แนวอุกแนวอ่างเนาะ
นี้ก็ไปยืมน้ำยา ไปทางนึงเราให้
อ่า
ไปดำนาช่วยเพิ่นแล้ว
อืม
จักเพิ่นสิเอาน้ำบ่เอาหากว่าว่ายืมนะแล้วเพิ่นตักให้ทางนึง
ยืมก็เฮาว่ายืมก็ยืมมาแล้ว
ดู
เนาะพ่อพี่น้องผู้ถ้าเอาไปให้เขาบ่เอาพุ่นแหละ
ว่าว่ายืมก็ยืม ถ้าเอาให้เพิ่นเพิ่นบ่เอาจังว่าเพิ่นบ่เอา
<laughs> แม่น ก็คือเห็นสิได้เนาะน้องไอ้น้อย
เออ บาดนี้เต็กบาดนี้วางหันยังพอได้กระทาดกระเทือไปดำให้ดำนาเถือกเบิดกะบาดนี้บ่มีคนดำบาดนี้แล้วล่ะ
อืม เบิดแล้วพี่น้องนอกจากว่ายามเกี่ยวข้าวเนาะ
แล้วเบิดแล้วบาดนี้ ถ้าเกี่ยวเขาบาดนี้
อืมยามเกี่ยวข้าวจึงอันน่ะ สิได้
ไปทุกข์ว่าจะบ่ห้าวก็ทุกข์แต่ว่าเนาะ
อ่ามีงานอีก
แต่ว่านะไปทุกข์ก็จะว่าบ่ห้าวก็ทุกข์ใช่หรอก
ฮะ
จังว่า
จังว่าแต่ขนาดบ่จิตก็ว่าบ่จิตอยู่ได้เสร็จแล้วเขาเว้าเรื่องไปนะ
คือเพิ่นคือกันนะเนาะ
ก็รู้อุกเลย
บ่จิตเองก็บ่มีคือกันเนาะพ่อพี่น้องแต่ก็เฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะบืนคือเว้าแน่หั้นแหละ
แม่น เบิ่งคือเห็นแหน่พี่
บืนบืนนั่นแหละ
เออ
น้องเอ้ย
ก็แม่นมีบ่รับจ้างทำงานยังว่าพ่อก็ได้กระทาดกระเทือ
เออ นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละมาตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้ตั้งแต่มื้อนั้นนั่นแหละ
บ่จักแนว
อ่าน้อง
แต่ทุกบุญนั่นก็ได้
อื ม ก็จะเข้ามาเรื่อยอยู่เนาะอ่าเข้ามาเทื่อใดก็ อ่าคำว่าน้องไอ้น้อยเพิ่นนั่นน่ะเว้านำก็สิเข้ามาเรื่อยอยู่เนาะ
เนาะ
อ่า
<laughs>
<laughs> อ่าหัวเป็นจังได๋หัวนี่ไข้นี่แหละยังปวดอยู่บ่
ไปไหนแล้ว
อืมไข้นี่แล้วเนาะ
กินยาบ่คุมื้อนี้
ยา
อืม
อืมนั่นแหละ
ชื่อแต่ยาและบรรเทากิน
อืมนั่นแหละเนาะพอพี่น้องให้ทางอันน่ะ
เงินบ่แชร์เอาให้นั่นเที่ยวชื่อยากินจุดจิเบิด
เอ่อ
จักอะไรชื่อยาแม่จักอะไรชื่อยาลูกเข้าฉลุมตะพึดตะพื้
อืม
มีแต่คนเจ็บคนเป็นเนาะ
มีแต่คนเจ็บคนเป็น
เออโดยโดยมีหมักแตงชุกเบิดเลยบ่หมักแตงชุกนะ
มันบ่เป็นฮอดมากตั้งแต่ข้าวนั่นพุ่นละ
บ่
ตั้งบ่เป็นมากของไผ
คือว่าเป็นหลายแท้ฉาตอนน่ะตอนยัง
ลายแล้วบัดนี้มาบัดไผมาผู้นั้นปิดไผมาผู้นั้นปิด
เออ
อันนี้นั่นบ่ได้มีฮอดมากใหญ่บ่มีฮอดมากเดี๋ยวนี้นะ
เออโดยโดยอยู่
มากผู้ช้ำผู้มือนี่เขาก็ปิด
มันมันสุกนำบ่ทันเพิ่นบ่
บอกว่าแล้วก็ชุกนำบ่ทัน
ใหญ่นะบ่ทัน
เป็นอยู่หางไงนำบ่ทัน
อยู่ใหญ่บ่ทัน
เอ
พวกจ้างเขามาเขาเลาะอยู่
อ
อืม
อืม ไปสิได้กินหมักแตงหวานๆน้ำนองเอน้อยได้มื้อนี้ไปก่อนหน้าว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้อง
นี่มากทุกหมากมันบ่ได้อยู่ชุก
อืม เอา
มันค่อยมันบ่แม่นว่าดอกมัน แบบของชาติท่านั่นละมันก็มาในไฟมากับไฟปิด
<laughs> ใครอยากกินก็กินโลดเนาะอืม
คนแว่เขามากับปิด เพิ่งพระอีตู้ก็ตะกี้เปื้ออยู่แถวนี้เขามาเขาลกเอามาปลูกบ่ได้ได้นะบ่ได้มี
แน่ บ่มีหยังบัด
บ่มีนี่ โลดเรืออยู่ดอกละพกไปชมบนเขาบ่เอานะ
โอ้เหลืออยู่เหลืออยู่
ยังทอนอาหารและห่วงว่าเฮ็ดแนวบ่ให้เขาเอานะ หันเขายังได้เด็ดไม่ใช่แกง
นั่นแหละ อืม เอาเอาเนาะหามีแต่ว่า คือมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าหยังดอกเนาะพ่อพี่น้องเข้ามาเบิ่งก่อนอ่าคืออ่าในเรื่องเฮือนซานลานเป็ดเนาะอ่าของทางแม่เพิ่นนี่เนาะพ่อพี่น้องตั้งแต่มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าวางงบมาให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็คืองบ อ่าที่ว่าอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วยกันเข้ามาอ่าแม่เพิ่นก็เก็บเล็กเก็บน้อยกันใช้นำเนาะ อ่าก็ได้แต่แบบว่า ตั้งเสาขึ้นแล้วก็เทคานเนาะแม่เนาะ
เลย
อ่านอกจากนั้นนี่ก็คือยังบ่ทันได้มีอีหยังเนาะ
ยังบ่มี ยังบ่มีหยัง
อืมก็ถือว่ายังหลายอยู่พี่น้อง
เลย
อ่านับตั้ง
เล็กก็ยังให้ช่างเพิ่นได้ชื่อให้มื้อน่ะ
บ่เด็กนี่เป็นจังไดยังยังหนีอยู่บ่เป็นหนี้บ่คือว่าให้สร้าง
ช่าง เป็นนี่แล้วเล็กก็ได้ ช่างเพิ่นนั่นแหละสิออกก่อนเพิ่นว่าน่ะสิว่าสิบ่ได้เพิ่นว่านะอยู่บ่จักแล้วนั่นก็ได้ยังบ่ฮู้ว่า
บ่ เอ อ อุ้ยเนาะใจสปอร์ตแท้สร้างเพิ่นก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเราช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยช่างนั่นก็ได้
เออ ยันเฮาบ่มีแล้วสิดอกเฮาบ่มีเด้ซั่น
เฮาบ่เฮาบ่อยากให้เพิ่นชื่อเฮาบ่อยากเป็นหนี้ด้วยแต่บ่อยากเป็นหนี้นะจนว่าโอ้ยลุงเอ้ยโจะชะก้อนชามีงบจึงเฮ็ด
อืม
อืม
บ่ได้แล้วว่านะเฮ็ดแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วว่าสิชื่อให้ดอกเล็กนะแล้วว่า
โอ้
อืม
อยู่เนาะ
แล้วจุดออกปากแบบนั้นพุ่นละแล้วจุดไปชื่อมาให้เล็กนะ
บ่
ไปน้ำกันไปแล้วเบิดเท่าไรเท่าไรแล้วเบิ่งนะหาใบบินนั่นก็ได้จะ
อื
ใบละ
มโดยโดยเอาเอามาเบิ่งซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดน้องไอ้น้อย
มาแล้วพี่น้องเนาะ
อยากให้แล้วไวๆอยู่บ่
อยากให้แล้วไวๆ
โอ้อยากนอนเฮือนใหม่เด้นี่เนาะ
โดย
อืมตั้งแต่แบบว่าใหญ่มาบ่เคยมีเฮือนแบบว่าแบบนี้นำหมู่จักเทื่อแม่นบ่
โดย
มีแต่เฮือนนั่นน่ะเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
โดย
อืมเป็นจังไดเฮ็ดหยังในช่วยแม่ซุมื้อนี้ฮะ
ล้างถ้วยนึ่งข้าว
ล้างถ้วยหนึ่งข้าว
อ๋อ เพราะว่างานนี่มันบ่มีเนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
นอกจากว่ายามมันน่ะเกี่ยวข้าว
อืม
น้องเอน้อยเพิ่นก็บอกค่อยๆเนาะหาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่าลืมไม้แล้วว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องบ่มีไม้เนาะบ่จิตเองนั่น
อันนี้ละใบบินชื่อ
มายังอันนี้บินเด็กบ่
โดย
อืมเบิ่งดูบ่ครับ โอ้ นี่ดิ จักเซนนี่ อืมเบิดเป็นล้านกว่าพุ่นบ่
อืม
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้คือเฮายืมเพิ่นนี่เนาะ
โดยคืออยู่เพิ่นสิมาโชคให้ก้อน
โอ้บอกอยู่บ่มีบ่มีก็ว่าอยากให้ออกเป็นล้านให้เนาะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะสร้างก็ได้ฮัก ก็ยังค่าคอเฮาคือเก่าเนาะ
ตาโคคือเก่า
เพราะว่า
แล้วเพิ่นนั่นแหละจะคิดได้ยามใดก็เอาผู้ละยามเกี้ยเข้าจึงไปขายแล้วว่าคัน
อืม
อืม
ว่าบ่ได้แท้ก็ได้แล้วว่า
อืม
อันเด็กที่ว่าเพิ่นให้ออกก่อนนี่คือเป็นเด็กที่ว่าเทคานนี่บ่
โดยเล็กเทคานที่ชื่อ
เล็กเส้นนะ
โอ
สิบเปอร์เซ็นต์
้โดยโดยเอาสนองพ่อพี่น้องเพราะว่าช่างเพิ่นอยากเฮ็ดให้แล้วคือแบบว่า
ให้แล้วเป็นชุด
อ่าอ่าชุดของเพิ่น
ชุดของเพิ่นชุดคือโกป่าเช้าและเทคาน
อ่านั่นแหละเพิ่นก็เลย
เพิ่นให้แล้วเป็นชุดเป็นขั้นตอนแบบนั้นนะ
นั่น
โดย
ว่าแล้ว
นั่นนั่นนั่น
โดย
เพราะว่าคืองบของเฮานี่ว่า อ่าจ้างเพิ่นว่า อ่ายุกขึ้นแล้วก็เทคานเนาะหาแต่ว่าเฮาบัดบ่มีเงินนั่นน่ะ
มีเงินนั่น
ซื้อเด็ก แต่ว่าทางช่างเพิ่นก็เลยว่าเอาเอาเงินให้ข่อยเงินข่อยออกก่อน
แม่
เงินเพิ่นออกก้อน
อ่าแล้วก็เวียกของเพิ่นก็แล้วไปเลยในการแบบว่า
เพิ่นแล้วเป็นขั้นตอนเพิ่นว่านะ
อ่ายกเสาเทคานนี่ เอ่อ
หากเพิ่นบ่ได้ถอยได้เพิ่นว่านะเทคานแล้วเพิ่นสิขึ้นหลังคาให้ได้บ่ได้บ่จักเงิน
นี่พี่น้อง อืม
อื
เนาะ
คนบ่จักโจะก่อนบ่มีเงินให้เพิ่นว่านะ
ม แม่นเนาะ
ปัญหาคือไม้เฮานี่แหละพี่น้องจะเอามาแต่ทางใดเนาะ
ไม่นะบ่อึดได้
โอ
ไม่
้
ไม่กองเข่งอยู่หั่นนะ
มี
ไม้ก็มีเนาะ
แม่น
ไม่มีเพิ่นว่าว่าอัน
ช่าง ไปได้ช่างอ่าเพิ่นว่าได้บ่ได้เท่าใดเพิ่นบอกอยู่ว่าว่าเท่าใดเนี่ยเพิ่น
เพิ่นว่าว่าอันมุงหลังคากับโก้หบนี่นะ
รวมเลย
โก้หบเบิดเฮือนนี่แล้วเบิดนี่เพิ่นว่าว่า ถ้าไปขึ้นอยู่เพิ่นว่านะสามหมื่นห้า
โอ
อืม้
อันนี้คือเฉพาะค่ามือเนาะ
โดย
อืมค่าสร้าง สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าแม่นบ่
โดย
สามหมื่นห้านี่ก็ถามว่าแพงบ่พี่น้องมันก็
ก็เพลงอยู่
ก็แพงอยู่แต่ถามว่า บ่จิตก็ว่าสมมาพอควรอยู่เด้อ่าล่าง
แม่น
ว่า
ล่างตีนขึ้นอยู่เนาะว่าได้ก็ได้
แม่น
เพราะว่าอยู่บางบ่อนนี่แพงกว่านี้เด้พี่น้อง
เพลงได้อันนี้เรารับผิดให้เราว่านะให้มันแล้ว
เอ่อจักคนก็ไหม
อัน
สร้างเฮ็ดนะ
ส่ง
สองคนเฮ็ด
สองคนเฮ็ดเนาะ สามหมื่นห้า ล่างตีนขึ้นอยู่ก็ถือว่า
โอเคเนาะบ่จิตเนาะ
อ่าโอเคอยู่
เพราะว่าพอพังอยู่ทางว่าอยู่บ่เพลงก็ได้
พอพังอยู่ตัวนี้
อืม
อ่าแต่ว่าปัญหาของเฮาก็คือเฮาบ่มีแบบว่า
มันบ่มี
บ่มีเงิน สามหมื่นห้าพัน และก็บ่มีเงินซื้ออุปกรณ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย
คันเว้าลายแล้วบัดให้ ให้บ่อนใดจะโชว์
เออ
เฮ็ดให้จะโชว์เงินอยู่เงินได้จ้ะบ่กิบ่โชว์เราว่ามีแต่ย่างเราบ่ให้โชว์นะเราบ่ให้โชว์
โอ้ โดยโดยแล้วมีลูกมีเมียอยู่บ่
มีอยู่แล้ว
เออหมายก็เรียกว่าผู้บ่าวนะ
คันลุงข่อย ลุงได้อันนี้นะลุง
เออฉันบ่ฉัน
ลูก พอเฒ่า
เออบ่ได้ก็เพิ่นก็อยากให้ได้เนาะบ่ได้ก็
แม่น
แม่นพี่น้องเนาะ
โดย
คิดว่าผู้บ่าวนะเนาะพ่อพี่น้อง
บ่ได้ลุงข่อยป้าข่อยได้
เออ ยิ้มน้องแง่น้อยเพิ่นเนาะ
เอื้อยข่อยได้นี่ได้ อันเมียแล้วแม่เอื้อยข่อย
อืม
เออเอาขอโทษขอโทษเสียเนาะพ่อพี่น้องผิดพลาดแล้วบ่จิตคิดแล้ว
ลูกพอเฒ่า
อ่าบ่หยอกว่าหัวกันไปเด้อแม่เด้อ
โดยโดยขอโทษ
มีแต่ว่า อ่าสิ่งที่แบบว่าช่างเพิ่นแนะนำมานี่ก็อ่าถือว่าสมเหตุสมผลอยู่พี่น้อง
แม่น
แต่ว่าคือ อ่าเงิน สามหมื่นห้าพัน นี่
ก็บ่
คันผู้มีนี่ก็ถือว่าบ่หลาย
บ่หลาย
อ่าคันอ่าเฮาคือเฮานี่
บ่แพง
แพง
เติบหนึ่งนะ
แห้งหาบนักแล้ว
<laughs> อ่า
จนคิดหาบ่พอนะจักนักบ่นักเลย
บ่พอซะ
อ่าคือเฮานี่ว่าแพงแต่ว่า
แม่น เอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อสิเงินสามหมื่นสี่หมื่นแต่ก้าวเกิดมานี่นะ
อ่าแม่นๆ แต่สร้าง สร้างเขาเจ้าเฮ็ดน่ะถือว่าธรรมดาอยู่บ่จิตเนาะอ่าเพราะว่าค่ามือเขาเด้ซะเนาะ
แม่
บางบ่อนเขาจะเอาแพงกว่านี้เนาะพ่อพี่น้อง อันนี้มันแล้วเบิดเลยเด้ซะเนาะ
เลย
ทั้งก่อทั้งมุงเนาะ
อืม ทั้งก่อทั้งมุงขึ้นคงลงคงหลังคา
ขึ้นโครงหลังคา สามหมื่นห้า
ติดตั้ง ประตูประตูได้ซะหรือว่ารวมเบิดหั่น
ตั้งร่วมเบิดหั่นล่ะ
อ่าเอาพี่น้องเป็นพยานนำกันเด้อซะเด้อเนาะ
อืม บ่แจ้งคักเลยซะเนาะ
ประตูประตูเจ้าสิใช้หยังมีแว่นแก้วว่ามีหยัง
เออ
หยังใช้
ใส่ครบทุกอย่าง
ได้เรียบร้อยเจ้าสิเอาจักบานประตูก็เจ้าสิเอาไปได้ก็บอกราคานะ
เออ โอ้โอ้โอ้เอาเอาอ่าในอ่างบในการเฮ็ดเฮือนอ่าของ อ่าน้องเอน้อยเนาะพ่อพี่น้องอ่าล่างตีนขึ้นอยู่ก็สิอยู่ในประมาณอ่า สามหมื่นห้าพัน เด้อเนาะพ่อพี่น้อง
รับเฮ็ดให้แล้ว
อ่าแต่ปัญหาของเฮาก็คือเว้าแน่หั่นแหละอ่า
แต่ตัดปัญหาเราไปว่า เงินได้จากประเทศแล้วเจ้าบอกได้บ่เกี่ยวแล้วบ่จะมาชอบแล้วบ่
เออ
ยังหายซ้ำ
เราให้ เฮ็ดให้แล้วเลยเฮ็ดนอนแล้ววะอย่าไปโชว์แล้วบ่
เออ โอ้โดยโดยเอาเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็เฮาก็บ่กล้า
เฮ็ดเบิ่งบ่มี เฮมีชายกับเพิ่นชื่อให้ไปแล้วได้เงินแล้วไปให้เพิ่น
แม่นๆ เฮาก็บ่กล้าปานใดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
จ้าแม่เขาก็ว่านั่นล่ะเราอยากเฮ็ดย่าเราเราบ่ได้จี้ได้ยุย่าเรา
คือทั้งหมด แม่นๆ คือทั้งหมดทั้งมวลเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นแบบว่าเงินของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่าชดช่วยมาให้เนาะ อ่าเพิ่นช่วยเฮาจึงอันน่ะมีเงินซื้อนะเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็คิดเห็นน้ำใจของทางอันน่ะช่างลุงเพิ่นอยู่อ่าอ่าคันแบบว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยซื้องบซื้องบหรือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่น อ่าจ้างเฮาก็คือโอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะอ่าแต่เพิ่นก็สุดแต่อยากช่วยคือกันหั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง เออเอาเอาเอาจังได๋ก็อดทนสู้ต่อไปเด้อแม่เด้อเนาะข้าวยังหลายบ่น้องน้อยยังประมาณส่ำใดยังจะได้กินจักมื้อ
ยังได้กินอยู่สามสี่มื้อ
ประมาณ สามสี่ มื้อเนาะเบิด สามสี่ มื้อนี่ก็ต้องได้ไปขออีกเด้อนี่เนาะ
โดย
โอ
กันสิ้ไปฮับไปรับอยู่บนเพิ่นขายเพิ่นย่านบ่มีเงินมาให้บ่ให้เพิ่นยา
เออหากมื้ออื่นนี่แน่นอนเลยบ่มื้ออื่นเพิ่นมาเฮ็ดแน่นอนแม่นบ่
มาเฮ็ด นี่แน่นอน
อ๋ออย่าตัวเด้เด้อ
บ่ได้ตัวมาเบิ่งโลด <coughs> นาข่อยโทรล่ะ
เออโทรแล้วเนาะ
เจ้าสิเว้าบ่ข่อยสิโทร
อ๋อบ่ไปยังเนาะแม่บอกว่านั่นก็แม่นเนาะอืม
แม่
ข่อยโทรหากะยากผู้ที่ผู้เจ้าแต่เจ้าบ่รู้มาขอให้อยู่มื้อนี้ก็จุดใบน้ำ
โอ้โดยโดย เออ
หากเพิ่นค้าเว้าความ
อืม
โดยโดยโดย
ค้าเว้าเวียกเว้าการน้ำบ้านน้ำเมืองนี่ล่ะ
เบียกการบ้านเมืองเพิ่นเนาะ เอาอ่านี่แหละ
เพิ่นซุ่มเพิ่นสิมาเฮ็ดสมโนมโนนั่นล่ะ เอาอยู่ได้เพิ่นมาเฮ็ดสมโนนี่กันบ่เฮ็ดน้ำเพิ่นว่าเพิ่นบ่เพิ่นสิ
ยังบ่ทันมีบ่ซะ
มีสมโนแต่ว่าห้าปีแล้วเพิ่นมาเปลี่ยนอีก
โอ
ห้าปีแล้วเพิ่นมาเปลี่ยนน้ำบ้านนี่นะเพิ่นหากันมาฮอดถึงพัดแล้วเพิ่นชุ่มมานี่นะว่าจากมือใดแล้วเพิ่นสิมาลงน้ำบ้านนี่
้ สัมมโนครัวเนาะ ว่าแล้วก็
ใครแน่อยู่เฮ็ดเฉมนุครัวนี่นะ ก็สิว่าใครนะคันเงินบ่ทันกับผู้บ้านเพิ่นออกให้
อืม
มาได้หมายเพิ่นบ่แพงดอกประมาณ สองสามแสนประมาณนี้แหละมันได้เปลี่ยนน้ำเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดแล้วเฮ็ดเพิ่นพาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอันนั้นล่ะ
ประมาณสองแสนแสน บ้านเฮาก็สิเฮ็ดคือกันบ่
แม่น จังหวะเด้อเนาะ
ก็คือกัน
บ่คือกันเนาะ
แต่แน่นรถบ่เชื่อนะ
โอ้ยเนาะ
เพิ่นเปลี่ยนแต่ละบ้าน
ผมยาวก่อนกว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เทอีกแล้ว เทอีกแล้ว
เฮ็ด ไป
ว่าปู เนาะปูเพิ่นเสีย <laughs> อ่าเพิ่นวางหนึ่งอะเด้ อ่า
อันนี้ก็ ป้าเพิ่นว่าว่า ชวนไปส่งจากการอยู่สวรรค์มื้ออื่น บ่ได้ไปดอกว่าบ่มีเงินจะกีบ
อืม
เอ่อ โดยโดย
ไปกันแม่นอยู่เนาะบ่ได้รถบ่ได้จ้างก็ไปบัดเห็นหันเห็นนี่บัดไปบ่มีเงินจะกีบบ่เป็น
อืม
บัดไปบ่ได้กินทอกกินทาน
แม่น
อืมอืมอืมเอาเอาเอาซะเนาะ อ่ามีแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายได้อแม่เด้อเนาะหามาอัปเดตมาเยี่ยมมายามนี่แหละแต่ว่าอ่าคือเว้าเนาะพ่อพี่น้องอ่าในหลักๆเลยนี่ก็ อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำอืม อืม
มันบ่ฮอดดอกจากสิมือเข้าทางนี้
บ่บ่ฮอดเนาะ
ทางน้อยนี่
บ่ฮอดเนาะ
เลย
เอาจังไดก็ อ่าอดเอาเนาะน้องอานาแอน้อย อดเอาเด้ออ่า อันนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ข้าวที่ว่าเพิ่นกินอยู่เนาะ
อดปวดแล้วว่ะ เลย
ข้าวที่ว่าเพิ่นกินอยู่ปัจจุบันก็มีทั้งอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นแบบว่าช่วยน้ำแน่เนาะหาเจ้าของหาน้ำแน่
แม่น
ไปหาแม่ก็ไปหาดำให้ดำหน้าก็พอได้
หั่นนะ
ชื่อที่ชาติที่เถือ
อืม
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีช่วยช้ำนี่ก็ดีใจแล้ว
อืม มีแต่ว่า
กับพื้นแล้ว
โดยโดยก็จังใดก็มีแต่ว่า อยากให้ทั้งน้องเพิ่นนะให้ทั้งครอบครัวแม่มีบุญวาสนาหั่นแหละเนาะ อืมอ้าวไปเอารถของน้องไปเลย แม่นรถน้องบ่ อ้าวบ่แม่นใช่บ่
<laughs>
โอ
คิดว่ารถน้องเอน้อยเด้
้ คิดว่ารถน้องไอ้น้อย
ลูกผัวโบผัวโบ
อืมโดยโดย
ผัวน้องโบมาโจดรถแล้วเราไปใช้เบ็ด
โอ
อืม้
สันบ่สัน เอาเอาเอาโอเคโอเคซะเนาะ
เด้อเด้อ
อ้าวจังใดก็มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเด้อแม่เด้ออ่าหรือว่าพังเบิ่งมื้ออื่นปรึกษากับบ่แสนเพิ่นก่อนอ่าสิเป็นจังใดก็อ่าก็สิมาเนาะ
อยากให้มาแล้วอยากให้มาถ่ายภูมิใจ
มาถ่ายเบิ่งเนาะเออเอาซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อ อื่นจังว่ากันซะเนาะพ่อพี่น้องอ่าจังใดก็อ่าน้องไอ้น้อย อ่ามีหยังจะเว้านำผู้ใหญ่เพิ่น อ่า
มีหลายเนาะ
มีหลายก็เว้าออกมาเด้เนาะพ่อพี่น้อง้เออ
ว่าอยู่ โอ ชุดความช่วยเหลือเนี่ย
<laughs> อ่อนอ่า บ่กล้าเนาะพ่อพี่น้อง
บัญชีบุกล้าขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่
เออ เอาเนาะพ่อพี่น้องเอาก็คือสิแน่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม
ช่วย่มาแล้วก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
น โดย
ผู้ใหญ่ใจดีใจก็ดี
อืม บ่ได้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นเพลงเนาะอ่าเพิ่นจึงแบบว่าอยากช่วยพี่น้องเอ้ย อ่าคันเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่เพลงเพิ่นบ่ช่วยเนาะบ่ได้ก็ได้ อ่ามีแต่ว่า อ่าตั้งใจหั้นแหละอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าช่วยแม่เด้อน้องเด้อ อ่าอย่าเล่นดิ้นหลายจังหน่อยเป็นวินเด้อ
ที่ได้
<laughs> บ่เบิ่นยามดิ้นแหละเนาะใหญ่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาแม่เอ้ยสบายดีสบายดีเนาะโอเคโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตัวเขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยงามซับเนาะ
ได้
อ่า <laughs> อ่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็คือสิได้ข้อตัวจบคลิปและก็คือสิได้ข้อตัวเมื่อเนาะพ่อพี่น้องปาตัว หมักอื้อพี่น้องเอ้ยหรือว่าหมักฟักทอง ลายแนวอดีนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ ปาตัวพุ่นพุ่นพุ่น สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย ฮ่าตัว โอ้ นี่เด้พี่น้อง เก่งหน่อไม้เนาะคักก็ดีได้นี่เนาะ เก่งใช่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยโอ้คิดจะกินเก่งหน่อไม้แล้วบัดนี้ <laughs> เอาโอเค
ไปคือกันของเจ้าก็เป็นของเฮาก็คือกัน
โอ้ โดยโดยเอาโอเคน้องพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็คือสิได้ขอตัวเมื่อน้องพ่อพี่น้องจะในกาถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทางบ่จิตเองกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ก็คือว่าแน่แหละอ่าคือน้องนมเพิ่นกะครอบครัวของเพิ่นอ่าก็ขาดเขินเรื่องข้าวเรื่องน้ำน้ำนี่แน่น้องพ่อพี่น้องปัจจุบันนี้ก็หนี้สินน้ำพร้อมเนาะหาแต่ก็เฮ็ดจังได๋ซะน้องพ่อพี่น้อง คนเฮาเกิดมาต้องมีมีสินแต่ก็ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้นะพี่น้องมันบ่มีไผอยากเป็นดอกหั้นนะจังไดก็ผู้ใดเป็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบิดสุขุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอจบคลิปขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง